เสียดายมากครับผม เละไปหมดเลยครับผมจริงๆ <laughs> เละตุ้มเป๊ะเลยได้มาแค่นี้เอง สวัสดีครับผมสวัสดีวันอาทิตย์ที่สิบหก มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม พบกันอีกคลิปครับผมกับชื่นชอบ Channel ครับผม เหมือนเดิมครับวันนี้ก็จะออกเลาะเหมือนเดิม ไปหารังมิ้มครับ แต่ตอนนี้ก็เจอแล้วครับหนึ่งรังยังไม่ได้ไปไหนเลยครับ อยู่หลังบ้านครับผมวันนี้กลับมาบ้านครับผมอยู่จังหวัดสระแก้วครับผม เจอรังมิ้มอยู่หลังบ้านหนึ่งรังครับผม นู่นครับอยู่ข้างบนนู่น อยู่บนต้นมะขามครับผม ไปครับเดี๋ยวไปดูรังมิ้มครับผม นี่ครับผมต้นมะขามอยู่สูงเลยครับ รังมิ้มน่าจะอยู่ตรงนี้ครับผมเดี๋ยวซูมดูนะครับผม นี่ครับผม นี่ครับรังมิ้ม โอเคครับเดี๋ยวขึ้นไปตัดเลยครับอยู่สูงหน่อย ตรงนี้ น่าจะใช้บันได ปีนขึ้นนะครับผม โอเคครับสักครู่ครับ ตัดลงมาแล้วครับ รังนี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับผมเพราะว่า มันอยู่ กิ่งที่จะไปมันไปไม่ได้ครับผม นี่ครับผม เลยต้องเลื่อยลงมาเลยครับ เลื่อยกิ่งลงมาเลย ดูครับรังมิ้ม โอ้หัวน้ำปิดตาสวยงามเลยครับ ดีนี่ร่วงลงมาแล้วมันไม่เละครับ ดูครับ โอ้โหสวยๆครับผม โอเคครับเดี๋ยวตัดครับ นี่ครับผม รังมิ้มรังที่หนึ่ง สวยงามเลยครับ หัวน้ำดีอยู่ครับผม แจ่มเลยครับ นับหนึ่งครับผม ไปครับตามหารังที่สองครับ มันหมาน เจอแล้วครับมิ้มรังที่สอง อยู่ข้างบ้าน ของชาวบ้านเขานะครับผม นี่ครับอยู่ข้างทาง อยู่ข้างบนครับผม อยู่ข้างบนนู่นเลย อยู่บนต้นมะขามเหมือนเดิมครับผม ไปครับไปดูรังมิ้ม รังที่สองของเราวันนี้ นี่ครับต้นมะขามที่มันอยู่ที่มิ้มอยู่ นู่นครับปลายนิ้วครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ จะไปถ่ายอีกฝั่งมันย้อนแสงครับผมเลยถ่ายได้ฝั่งนี้ นี่ครับรังมิ้ม ใหญ่พอสมควรอยู่ครับ ไปครับขึ้นไปตัดเลยครับผม ขึ้นมาแล้วครับ หัวน้ำปิดตาสวยเลยครับ รังก็โอเคอยู่ครับ ดุนะครับรังนี้ บินใส่ผมแล้ว ควันก็เอาไม่อยู่ครับ นี่ครับควัน โอเคครับผมจะตัดเลยครับ ได้มาแล้วครับรังที่สองของเรา ตะกี้ว่าจะถ่ายตอนที่ตัดอยู่ข้างบนนะครับ โทรศัพท์ร่วงครับผมโอ้โหไม่ได้ช็อตตัดเลยครับโทรศัพท์ร่วงดีนะโทรศัพท์ยังไม่พัง ยังใช้ได้อยู่ โอเคครับผมน้ำหวานพอได้อยู่ครับ รังก็ถอดไปบ้างแล้วครับผม แจ๋วแล้วครับผม สวยๆไปครับตามหารังที่สามครับผม นะครับรังที่สาม อยู่ใกล้ๆรังตะกี้แล้วครับแต่อันนี้อยู่ในกอไผ่ แต่เหมือนจะขึ้นยากครับผม อยู่ข้างในเลยครับซูมก็ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองซูมให้ดูนะครับ อยู่ตรงไหนนะ นี่นี่ครับผม นี่ครับ ปลายนิ้วครับเห็นขาวๆนั่นแหละครับเพราะผมว่าควันขึ้นไปลนแล้ว โอเคครับผมเดี๋ยวขึ้นไปตัดครับผมขึ้นยากเลยครับ ไม่รู้จะถ่ายได้หรือเปล่านะครับข้างบน สักครู่ครับ มาแล้วครับผม <laughs> กว่าจะขึ้นได้ครับผม ดีนะว่าหนามมันไม่มี กอไผ่ไม่มีหนามครับ แต่ตั้งกล้องไม่ได้แล้วครับ ตั้งกล้องไม่ได้เลยเดี๋ยวไปดูรังมิ้มครับ โหควันขโมงเลยครับ นี่ครับ หัวน้ำสวยอยู่ครับ ตั้งกล้องไม่ได้แน่นอนครับผม โอเคครับตัดแล้วเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างครับผมสักครู่ ได้มาแล้วครับรังที่สาม หัวน้ำสวยเลยครับเนี่ย ผมว่าเหมือนจะหัวน้ำสวยกว่าสองรังที่ตัดมาอีกครับ ถอดไปบ้างแล้วครับผมใส่เที่ยวสอง ข้างบนถ่าย ถ่ายวิดีโอไม่ได้นะครับผมทำคลิปไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้ก็อย่างที่เห็นแล้วครับ ไม่มีที่ตั้งเลยครับผม โอเคครับผมไปครับไปหา ตามหารังที่สี่กันครับผมสวยๆเลยแจมๆ โอเคครับไป เจอแล้วครับผมรังที่สี่ อยู่ข้างป่าอ้อยครับ แล้วตรงนี้ครับเนี่ยครับ ตรงนี้มันเป็นคลองครับผม คลองเขาสูบเอาไว้สูบน้ำเข้าอ้อยครับผม ตรงนู้นมันมีดอกไม้ครับผมไม่รู้ว่าต้นอะไรนะตัวมิ้มตอมเต็มเลยครับผมผมก็เลยเดินหาเลาะดู ริมคลองนี่ครับผมเจอครับ อยู่ข้างล่างครับอยู่ต่ำๆเลย หัวน้ำเหมือนจะสวยอยู่ครับแต่มันไม่อูมไม่ค่อยใหญ่ครับผมแต่รังก็ใหญ่พอสมควรครับผม เนี่ยครับตรงนี้ครับเดี๋ยวซูมให้ดูนะ นี่ครับ รังใหญ่พอสมควรเลยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปเอาอุปกรณ์มาตีก่อนครับ เดินเลาะดูไม่ได้อุปกรณ์มา สักครู่ครับผม โอเคครับผมตัดเลยครับ นี่ครับใช้กาบมะพร้าวครับผม หัวน้ำสวยอยู่ครับปิดตา แต่ว่า หัวไม่ใหญ่ครับ ครับผมจะสวยเลย หัวน้ำปิดตาครับ พอได้อยู่ครับแต่หัวน้ำไม่ใหญ่ นี่ครับผม สวยงามครับ หัวน้ำก็สวย แต่ว่าแค่มัน หัวไม่ใหญ่แค่นั้นเองครับผม งามๆครับผมรังที่สี่ แจ๋วเลยครับผม ไปครับตามหารังที่ห้ากันครับผม ลุยครับหมานๆครับผมวันนี้ เจอมิมล้างหนึ่งรังครับ รังที่ห้า รังที่ห้าเป็นมิมล้างนะครับผมอยู่ในคลอง นี่ครับอยู่ตรงนี้ ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับผมผมเห็นว่ามันล้าง เมื่อกี้ผมลองเอานิ้วไปแหย่หัวน้ำดูครับผมหัวน้ำเต็มเลยครับแต่เป็นมิมล้างแค่นั้นเอง นี่ครับ ล้างหมดแล้วครับแต่หัวน้ำดูครับ โอ้โหเสียดายมาช้าครับผม หมายนี้เมื่อก่อน หมายนี้เมื่อก่อนเป็นดงมิ้มครับผม แต่ว่า <laughs> แต่ว่าปีนี้ดูครับผมข้างบน ข้างบนปีที่แล้วมันเป็นป่านะครับผม เป็นป่าหมดเลยข้างบน แต่มาปีนี้เขาไถเกลี้ยงเลยครับผม ดงมิ้มของผม หายว่าไปกับตาเลยครับปีนี้ โอ้โห น่าเสียดายครับผมดงมิ้มของผมเลยครับ โอเคครับผมตามหารังต่อไปกันครับ ล้างแต่หัวน้ำแจ่มนะครับผม สุดยอดครับ ไปครับเดินทางต่อ เจอแล้วครับมิ้มรังที่หก นี่ครับอยู่ในกอไผ่ เมื่อกี้ผมตามตัวกินน้ำมานะครับผมเห็นบินมา บินมาทางนี้ก็เลยเดินตามขึ้นมาดูครับผมเจอครับ อยู่ในกอไผ่แต่เหมือนรังจะแก่แล้วครับผม เพราะว่าเห็นรังแดงๆแล้วครับไปครับเดี๋ยวไปดูรังมิ้มมา นู่นครับรังมิ้ม นู่นครับ รังแก่จริงๆแล้วครับแต่หัวน้ำปิดตาครับ นี่ครับผม หัวน้ำปิดตาเลยครับ สวยๆ แต่รังแก่ครับผม โอเคครับเดี๋ยวตัดเลยครับสักครู่ โอเคครับผมตัดกันเลย มิ้มแก่ น้ำปิดตาไม่สวย นี่ครับผม ได้มาแล้วครับ โหหัวน้ำสวย ปิดตาสวย แต่รังแก่ครับผม ทำงามเลยครับหัวน้ำ นี่ครับโห น้ำหนัก หนักตึ้งเลยหัวน้ำมันหมานครับผมรังที่หก แจ่มเลยสุดยอดเลยครับ โอเคครับผม ตามหารังที่เจ็ดกันครับไป ลุยครับหมานหมานเจอแล้วครับผมรังที่เจ็ด ขี่รถมาสักพักครับผม รังก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับผม แต่เหมือนรังจะแก่ด้วยครับ อยู่ริมคลองครับ ตะกี้เจออยู่รังหนึ่งไม่รู้ว่าใครมีคนมาหาหรือเปล่านะ รังยังสวยเลยครับผม ผมมาช้ากว่าเขาหรือ เขาเจอโดยบังเอิญก็ไม่รู้นะเพราะว่ารังนี้มันรอดได้ไงก็ไม่รู้
ได้กี่ลังละ
หกรังแล้ว
เฉพาะวันนี้นะ
อ่าฮะ นี่ครับรังที่เจ็ด ดำๆนี่ครับผม
ไม่ใช่เขมรเอากินหมดบ่
รังแก่ครับผมแดงแป๊ดเลย โอเคครับเดี๋ยวรุ่นหัวน้ำดีกว่า รังยังไงก็ไม่ได้แล้วครับแดงแป๊ดเลยสักครู่ครับผม โอเคครับตัดเลยครับผม <laughs> รังแก่งักเลยครับ ลุยเลยเอาหัวน้ำครับ เจอช้าไปแล้ว รังแก่เลย ถึงกับมีหนอนผีเสื้อทำรังแล้วครับ อยู่มานานเลย รังนี้ โอ้โห สุดยอดเลยครับ โอ้โห ทำหัวน้ำใส่รังด้วยครับนี่ครับ หยอดรังด้วย ไปครับผม หลังที่เจ็ด โอ้โหหมานหมานครับผม เมื่อกี้ผมตีอยู่ฝั่งนู้นครับผมแล้วก็เดินเลาะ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 คลองมาครับผม มาเจออยู่นี่หนึ่งรังครับผมรังที่แปด ไปครับรังเล็กๆครับผมไปดูรังมิ้มครับ ตะกี้แก่งากเลยครับเดี๋ยวมาดูลุ้นรังนี้ดีกว่าจะแก่หรือเปล่าไปครับดูรังมิ้ม นู่นครับรังมิ้มครับ นู่นครับ ไม่น่าแก่นะครับรังนี้ดูทรงแล้ว นี่ครับ น่าจะสวยนะรังนี้โอเคครับผมเดี๋ยวตัดเลยครับ ตัดเลยครับรังที่แปด หัวน้ำสวยนะครับ หัวน้ำขาวเลย ลุยเลยรังที่แปด สวยๆหัวน้ำสวยๆปิดตาขาวโบ๊ะ อยู่กับ กิ่งสาบเสือครับ นี่ครับ สวยๆเลยแจ่มๆหัวน้ำ งามๆครับ นี่ครับหัวน้ำโอ้โห อ้าวแหว่งอีกแล้ว โธ่ดูอะไรอีกล่ะ สวยๆแจ่มๆครับผม ไปครับตามหารังที่เก้ากันครับ วันนี้มันหมานเลยครับผมไปลุย รังที่เก้าครับมิ้มรังที่เก้า นู่นครับ นู่นครับดำๆรังที่เก้าครับนอนตีเลยครับนี่ <laughs> ตะกี้ มาถึงมุดป่าเข้ามาครับผมมัน บินใส่ผมเลยสามตัวดีมันตอดไม่โดนครับผม ไปครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับรังมิ้ม นี่ครับผมใกล้ๆเลย หัวน้ำปิดตาด้วยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวตัดเลยครับ ตัดเลยครับรังที่เก้า นี่ครับผม โอ้ยหัวน้ำสวยครับ หัวน้ำปิดตา สวยงามเลยครับ ไปครับออกไปดูข้างนอกครับผม นี่ครับผมรังที่เก้า หัวน้ำสวยครับ ดูสิ รังเล็กแต่จิ๋วแต่แจ๋วครับ รังอาจจะถอดไปบ้างแล้วแต่หัวน้ำแจ่มเลยครับปิดตา ปิดตา ทุกหลอดครับผมเกือบทุกหลอดเลย เยี่ยมเลยครับผม ครับผมรังที่เก้าเดี๋ยวรออีกสักพักครับผม ว่าจะกลับแล้วครับผม ไปครับ เดินทางต่อ เจอรังที่สิบแล้วครับผม โหวันนี้หมานมากเลยครับผม สิบรังครับวันนี้ นี่ครับผมเจาะเข้าไปแล้วครับผม ผมเห็นตัวแม่มันบินเข้าบินออกนะครับ ผมเข้าไปดูแล้วรังใหญ่อยู่ครับผม ไปเดี๋ยวไปดูรังมิ้มกันครับผมหมานหมานเลยครับวันนี้รังที่สิบ โอ้โหไม่เห็นเลยครับผม อยู่กลางจอนี่แหละครับมันมืดครับมองไม่เห็น นี่นี่ครับผม กลางจอนั่นแหละครับดำๆนั่นแหละครับ รังใหญ่อยู่ครับผม ไม่มีที่ตั้งกล้องเลยครับ เดี๋ยวผมตัดออกมาให้ดูดีกว่านะครับผมสักครู่ครับผม ไปครับผมลุยครับผมกาบมะพร้าวเหมือนเดิมครับผม บินเข้าบินออกอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ หัวน้ำ พาดกิ่ง อีลุงตุงนางไว้หมดเลย น้ำมันลักกักเลยอะ ได้มาแล้วครับผม หัวน้ำครับโอ้โหเสียดายครับหัวน้ำ หัวน้ำฉีกครับมันหนักเกิน แล้วก็มัน พาดคอนี่มันหลายกิ่งเลยครับพาดไปพาดมาลุงตุงนางไปหมดพอผมตัดคอนเสร็จหลุดเลยครับผมมันขาดเลยขาดแยกออกจากกันแต่ละกิ่งครับผม เสียดายครับผม อันนี้ โหหัวน้ำมันลักกักเลยครับสวยๆด้วย ดูดิครับเละหมดเลย โอ้โหผมว่าน่าจะ เกือบขวดครับหัวน้ำโอ้ย เสียดายมากครับผม เละไปหมดเลยครับผมจริงๆ <laughs> เละตุ้มเป๊ะเลยได้มาแค่นี้เองโอ้โห เสียดายครับ ดูครับดูรังดิรังยังเละเลยครับรังก็ได้มาแค่เนี้ย โอ้โหมันอยู่ มันอยู่ในกิ่งแบบเหมือนหนามชะอมอะครับเหมือนกอชะอมอะหรือชะอมป่านี่ครับ เสียดายมากครับโอ้โห โทรศัพท์กล้องก็มาดับอีกครับโทรศัพท์มันร้อน ตอนถ่าย โอ้ย เสียดายมากเลย หัวน้ำหัวน้ำเป็นโลเลยครับเนี่ย อู้เละหมดเลยโอ้ย ว่าจะปิดท้ายคลิปสวยๆสักหน่อยเถอะ โอเคครับผม จบคลิปตรงนี้เลยครับผม ตอนนี้ก็จะสามโมงแล้วครับผม กลับบ้านดีกว่าครับ ถือว่าวันนี้ก็หมานหมานมากเลยครับผมได้ทั้งหมดมิ้มทั้งหมดสิบลังเลยครับผม หัวน้ำก็แจ่มๆทั้งนั้นเลยครับผม โอ้วันนี้หมานมากเลยเสียดายยังเสียดายรังนี้ไม่หายเลยครับเละหมดเลยโอ้โห เป็นโลเลยครับโอ้ ผมวิ่งมาเอาถุงแทบไม่ทัน โอเคครับผม ขอบคุณพี่ๆนาๆน้องๆและผู้ที่เข้ามารับชมคลิปทุกๆท่านนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม อ๋อหมายนี้นะครับจะอยู่จังหวัดสระแก้วครับผมพอดีกลับบ้านมานะครับผม โอเคครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับหมานหมาน <laughs> โอ้ยหัวจะปวดเป็นโลเลยอะเละหมดเลยโอ้